ก็สวัสดีครับเพื่อนๆคือ ผมมีโน้ตบุ๊กเก่าอยู่เครื่องครับตัวนี้เลย Acer รุ่น Aspire สี่สามหนึ่งห้า นะครับ เก่ามากตัวนี้ คือตัวนี้คือเครื่องเขาช้ามาก ลองสั่งแรมมาว่าเพิ่มแรมอีกสักอันไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่า แอมบัสที่ ซี พี ยู มันรองรับเนี่ยมัน ห้าสามสาม แต่หาไม่ได้ครับ อันนี้น่าจะอัพได้ถึงสองกิกพอได้เปล่ายังไม่แน่ใจนะครับเลยเขาสั่งมาอีกหนึ่งกิกหนึ่งอันเป็นหกหกเจ็ดครับเดี๋ยวจะลองใส่ดูไม่รู้จะได้หรือเปล่านะคือเครื่องเขาช้า แต่ไอเราจะซื้อใหม่มันก็อย่างว่านะครับ เงินทองช่วงนี้หายากครับแล้วเครื่องหนึ่งคงไม่ใช่แค่ราคาพันสองพันนะไอ้พันสองพันก็จะมาเครื่องแนวนี้แหละครับถ้าจะเป็นพวกตระกูล สูงๆขึ้นมันก็ต้องอยู่มีสี่ห้าพันนะครับมือสองนะ เราก็จะเอาของเราเนี่ยครับที่มีอยู่แล้วเนี่ยมาลอง modify ดูลองเพิ่มแรมถ้าเพิ่มแรม ยังไม่ได้อยู่คงจะต้องหันไปพึ่ง เอส เอส ดี นะครับตอนนี้ยังเป็นฮาร์ดดิสก์โน้ตบุ๊กธรรมดาอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองกัน โอเคก็ไม่ต้องเปิดเครื่องครับบอกเลยว่าช้าแล้วลง Windows สิบไปด้วยนะครับตัวนี้ ถ้าอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่ามันยังช้าอยู่ผมก็ต้องปรับ Windows สิบ ให้เป็นแค่สามสิบสองบิตตอนนี้ผมลงไปหกสิบสี่ เพราะจริงๆแล้วหกสิบสี่บิตเนี่ยมันต้องรองรับที่แรมสี่กิกแต่ที่มันก็ยังเปิดเข้าใช้งานได้อยู่นะครับเพียงแต่ว่ามันมันช้า โอเคเดี๋ยวเราลองมาแกะ เพิ่มแรมกันดูนะครับอ่าอันนี้รุ่นนี้มันจะแกะแผ่นใหญ่เลยมันจะคุมหมดเลยแรม ฮาร์ดดิสก์มันจะจุกวางซ่อนอยู่ตรงนี้เลยตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวขอแกะก่อนนะครับน็อตรุ่นนี้ก็ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันก็มีตัวยาวบ้างสั้นบ้างครับดับแรกเลยแบตเตอรี่ออกก่อนเลยครับ แล้วก็ไล่แกะน็อตนี่ครับมันจะมีอยู่ประมาณ หลายตัวอยู่นะครับ น็อตก็ตัวเท่ากันหมดครับแล้วเราก็เลาะข้างนะครับเนี่ย ใช้ไขควงก็ได้นะครับ เนี่ยมันจะมีเป็นคลิปอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยช่วงนี้ครับ รุ่นนี้แกะก็สามารถทำความสะอาดพัดลมได้แล้วครับมันจะคุมหมดเลยเนี่ยครับเห็นแรมอยู่ตรงนี้นะครับแกะแรมเลยแรมตัวนี้ก็หนึ่งกิกเหมือนกัน อันนี้มันไม่บอกมันจะบอกห้า ห้าพัน ห้าพันสามนะครับหนึ่งกิกห้าพันสามหนึ่งห้าพันสามเข้าใจว่าเป็นเป็นแปดแรมสั่งใหม่สิบหกชิปนะครับข้างหลังมีอีกแปดตัว ด้านนี้อีกแปดตัวสิบหกชิปก็ส่วนของเดิมมีอยู่แปดชิปนะครับไม่รู้จะใช้กันได้หรือเปล่า ก็ลองดูครับเดี๋ยวลองใส่ตัวนี้ก่อนนะครับให้มันเห็นค่าตัวนี้ก่อนถ้ามันใช้ได้ปุ๊บเราค่อยเอาตัวนี้เพิ่มเข้าไปอีกตัวหนึ่งได้เป็นสองกิกนะครับเดี๋ยวผมขอลอง ที่ตัวเดียวก่อน ได้แรมมาใหม่ก็ทำการขัดขัดหน้าแรมก่อนนะครับ ก็ไม่รู้มันโดนรอยมืออะไรจับมาบ้างเปล่านะครับเนี่ยขัดตรงเหลืองกันเลยครับ เราใส่กันเลยนะครับ มานี่เลย เดี๋ยวเราลองมาดูครับว่าเขาจะ work ไหม ตัวนี้นี่ครับ เปิดแล้วครับ ขึ้นแล้วครับ แสดงว่าใช้ได้นะครับ Windows ทำงานแล้วครับ แสดงว่าใช้ได้นะครับ แรมที่สั่งมา เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คในตัวนั้นอีกทีว่าเขาอ่านที่เท่าไหร่ เขาวิ่งที่เท่าไหร่ แต่จอนี้ก็ไม่ค่อยดีครับ บางครั้งมันก็จะขาว บางครั้งมันก็จะเนี่ยมีภาพต้องปรับตัวนี้ฮะ อาจจะเป็นที่สายแพนะครับ แต่มันยังใช้ได้อยู่นะครับ ไวฟง Wi-Fi ใช้ได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปเช็คแรมหนึ่งกิกเห็นนะครับ อ่า ซี พี ยู มันตัวนี้ ซี พี ยู มันน้อยนะครับ ซี พี ยู มันแค่Celeron เองนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเปลี่ยน ซี พี ยู ได้หรือเปล่าตัวนี้ แรมตัวนี้ ใช้การได้นะครับ คือผ่านแล้ว แต่นี้ว่าถ้าเราใช้คู่กันเนี่ย มันจะได้หรือเปล่ายังไม่แน่ใจครับ เพราะว่าชิปไม่เท่ากันด้วย หก ชิปกับอันนี้ อันนี้ สิบหก กับของเดิมมัน แปด ชิปนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูครับ อันนี้เดี๋ยวลองเช็คก่อนหน่อยนี่มันจะเข้าช้าไหม ตัวนี้ก่อนครับ มีเครื่องหมายตกใจอะไรขึ้นไหมเออเนี่ยโปรแกรมสมบูรณ์ไม่มีอะไรเครื่องหมายตกใจขึ้นนะครับ เข้า YouTube เนี่ยจะช้ามากเลยครับ กับตัวนี้มัน กิกหนึ่งกิกเท่ากัน แต่ว่าอันนี้ bus น่าจะสูงกว่า แล้วก็ได้ชิปเยอะกว่านะครับ อันนี้เป็น สิบหก ชิปนะครับตัวนี้ นี่ครับ มันก็พอได้อยู่นะครับ ประมาณนี้เลย ก็ดูหนังได้ ดูหนังได้แต่ เต็ม full full เต็มจอนี่คงน่าจะกระตุกนะครับ อันนี้เครื่องมันปรับ auto ตัวนอนอันนี้แรมหนึ่งกิกนะครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มแรมตัวเก่าใส่เข้าไปอีกหนึ่งกิกเป็นสองกิกไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็เพิ่มแรมเข้าไปหนึ่งตับนะครับ คือเปิดเครื่องได้นะครับ แต่เดี๋ยวขอเข้าไปเช็คก่อนว่า มันวิ่งที่กี่กิกนะครับ แต่ตอนนี้ในเครื่องนี้มีอยู่สองกิกแรมสองตับนะครับ มันรองรับกันได้นะครับสิบหกชิปกับแปดชิป โอเคครับ Windows ขึ้นแจ้งครับ วิ่งอยู่สองกิกนะครับ อืมก็ทำให้เครื่องเร็วขึ้นมานะครับ คิดว่านะ นี่ฮะตอนนี้แรมนี่ฮะตอนนี้โชว์แล้วเห็นไหมสังเกตเห็นเห็นตรงนี้ปึ๊บเห็นไหมครับเนี่ยฮะตรงนี้ครับนี่ฮะนี่สองกิกแล้วครับ อ่า bus bus เขาไม่ได้บอก ต้องเช็คใน ซี พี ยู Z ครับ เดี๋ยวผมโหลด ซี พี ยู Z ติดตั้ง ซี พี ยู Z เข้าไปหนึ่งตัวเพื่อ เข้าไปเช็คดูนะครับ โอเค แต่ตอนนี้มันเครื่องเปิดติดครับ ใช้งานได้ เดี๋ยวผมขอ restart ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เครื่องถือว่าไวไวในระดับหนึ่งเป็นที่น่าพอใจเลยครับ ไวกว่าเดิมครับ เท่าตัวครับ เพราะแรมมันเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งกิกนะครับนี่ถ้าเราอยากจะได้ไวกว่านี้อีก เราก็เปลี่ยนเป็น เอส เอส ดี นะครับ อันนี้เป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดา นี่ถือว่าไวนะครับ อันนี้ถือว่าไวแล้วครับ กับ Windows สิบ หกสิบสี่ บิตนะครับ ตัวนี้ แรกผมว่าจะลดเหลือ สามสิบสอง ก็โอเค หกสิบสี่ ก็มันก็ใช้ได้นะครับ กับแรมสองกิกก็ได้อยู่ ถือว่าไวครับ ถือว่าไว เป็นที่น่าพอใจครับผม เพราะเครื่องนี้ จริงๆผมจะไว้ อ่า ฟังเพลงครับ คือว่าต่อ ต่อจากโน้ตบุ๊กเนี่ย ไปเข้าขยายเลย ก็เพื่อนๆท่านใดถ้าใช้โน้ตบุ๊กเก่าๆรุ่นนี้นะครับ Acer Aspire สี่สาม หนึ่งห้า หรือรุ่นใกล้เคียงอันเนี้ยใช้ที่ใช้แรม ดี ดี อาร์ ทู ล่ะ สามารถใช้บัสหกหกเจ็ด ได้เลยนะครับ ผมทดสอบแล้ว บัสหกหกเจ็ด นี้ใช้ได้เลย แล้วก็แต่ว่าเขา รุ่นนี้เขาจะไปยัน แรมสูงสุดอยู่แค่สองกิกนะครับ maximum สองกิก เกินนี้ไม่ไม่น่าได้ครับ เพราะว่าสเปคเครื่องเขาบอกไว้ครับ ถ้าใครยังไม่ได้อัพรีบอัพนะครับ ก่อนที่แรมจะไม่มีครับ ที่ยังคิดว่ายังใช้รุ่นเก่าอยู่ ครับ เพราะว่ามันสามารถลง Windows สิบ ได้ก็โอเคอยู่นะครับเนี่ยที่ขึ้นมาโชว์ครับเนี่ย ซี พี ยู มันจะเป็นนี่ฮะ Celeron M นะครับ สองจุดหนึ่ง กิกนะครับ ซี พี ยู แค่ สองจุดหนึ่ง ครับ คือการดูช่อง YouTube เนี่ย ซี พี ยู อย่างน้อยต้องสามกิกครับ มันถึงจะไม่สะดุด ให้คุณมาเพิ่มแรมยังไง แต่ถ้า ซี พี ยู มันน้อยมันก็สะดุดนะครับ ผมเคยทดลองจากใน ซี พี ยู แล้ว Memory เนี่ย ดี ดี อาร์ ทู สองกิกนะครับ มันก็จะ วิ่งอยู่ที่ สองหกหกศูนย์ นะครับ เอฟ ดี หนึ่งต่อสอง เขาจะวิ่งที่ตัวต่ำนะครับ วิ่งที่ตัว ห้าพันสามสิบสาม นะครับ แต่ว่าเขาจะอ่านสองกิกเลยนะครับ เขาก็จะปรับไอตัว หกหกเจ็ด ให้มาเหลือ ห้าสามสาม ห้าสามศูนย์ศูนย์ นะครับ เนี่ย เครื่องจะขึ้นบอกอย่างนี้ Max เข้าหน้า YouTube จะช้านิดนึง เพราะมันเป็นหน้า อ่า เรียกอะไร มัลติมีเดีย มันจะเป็นพวกเกี่ยวกับหนังมันจะช้านะครับ ถ้าเป็นหน้า Google ธรรมดาจะไวนะครับ อันนี้เราก็ไปทดสอบตัวอย่างหนังนะครับ
ร่วมเป็นสักขีพยานตำนานมหาเทพ
ขอเบาเสียงนะครับ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับประมาณนี้ครับ ถ้าเป็น Full เอช ดี นะครับ ได้ไหมไหวไหมอ่าเดี๋ยวก่อนนะกดผิด เอาไหวอยู่นะครับ ไหวอยู่มันอาจจะมีกระตุกบ้างครับเห็นไหมเดี๋ยวเราไปดูที่เขาตั้งค่าดิ เราสามารถตั้งค่าได้ไหม ตอนนี้มันอ่านอยู่ที่อ๋อเจ็ด เจ็ดสองศูนย์นะครับ มันอ่านที่เจ็ดสองศูนย์แล้วก็ลดคุณภาพลงก็ได้ครับ ถ้าอยากให้มันดูไหว เราลดลงมาเหลือ สี่แปดศูนย์ นะครับ นี่ตอนนี้เราเลือกมาที่ สี่แปดศูนย์ นะครับ ถือว่าดูได้เลยนะครับ สี่แปดศูนย์ นี่ฮะ พวกนี้มันขึ้นอิงกับอยู่กับ ซี พี ยู ด้วยนะครับ ซี พี ยู เราน้อยด้วยครับตัวนี้ ก็ถือว่าผ่านนะครับ อันนี้ กับแรมสองกิก นะครับ ดูหนังได้ ซี พี ยู สองกิก โอเค ก็ถือว่าดูหนังได้ครับ ปรับ ปรับจอให้น้อยลงหรือว่าใครอยาก ให้มันลื่นแต่นี่ก็โอเคแล้วนะครับ ถ้าเราไปปรับ สามหกศูนย์ นี่ภาพอาจจะไม่สวยแล้วล่ะ อันนี้ยังพอดูได้อยู่สิเนี่ยโปรแกรมเขาจะตั้งมาอัตโนมัติเนี่ย อัตโนมัติคือเขาจะให้ให้เราเองเลยเนี่ย จริงอัตโนมัติมันก็น่าจะไหวนะครับเห็นไหมมันก็ดูได้นะครับ แต่ว่ามันอาจจะโหลดโหลดล่วงหน้านิดนึง ให้เขาโหลดล่วงหน้านิดนึงแล้วเราก็เปิด ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆท่านใดถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆต่อไป วันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ใครมีโน้ตบุ๊กเก่ารุ่นใกล้เคียงนี้ก็ลองดูนะครับ รีบหาซื้อเพิ่มแรมกันนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไม่มีอะไหล่แล้วนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ